หมวด1 บทที่ 7 หากราคามีแนวโน้มสูงขึ้น พร้อมกับ volume มากขึ้น แปลว่าแนวโน้มจะดำเนินต่อไป คือจะขึ้นต่อไป แต่ในทางตรงข้าม ราคาแนวโน้มสูงขึ้น แต่ถ้า volume เริ่มลดลง แปลว่าแนวโน้มจะสิ้นสุด จะกลับตัวเป็นขาลงนั่นเอง หัวข้อถัดมาเรามาดูเรื่องของแนวรับและแนวต้าน แนวรับคือบริเวณที่มีแรงซื้อเข้ามา เมื่อราคามีการปรับตัวลดลง แนวต้าน คือบริเวณที่มีแรงขายออกมา เมื่อราคาปรับตัวขึ้น ยกตัวอย่าง ที่จุดสีเขียวเราจะเรียกจุดนี้ว่าแนวรับ แต่แนวต้านคือจุดที่อยู่ด้านบน การวิเคราะห์เชิงเทคนิค เราจะใช้ข้อมูลในอดีต ไม่ใช้ข้อมูลในปัจจุบัน แผนภูมิด้านราคาหลักทรัพย์ line chart แผนภูมิเส้น จะแสดงราคาหุ้นด้วยราคาปิดเท่านั้น 2. แผนภูมิแท่งเทียน จะมีลักษณะรูปร่างดังนี้ มีจุดสูงสุด จุดต่ำสุด มีราคาปิดและราคาเปิด และเช่นเดียวกับบาร์ชาร์ต มีทั้งราคาเปิด ราคาปิด จุดสูงสุด และจุดต่ำสุดนั่นเอง หากจุดราคาเปิดอยู่ด้านล่าง แล้วปิดด้านบน แปลว่าวันนั้น ราคาหลักทรัพย์มีการปรับตัวขึ้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าราคาเปิดอยู่สูงกว่าราคาปิด แปลว่าในวันนั้น ราคาหลักทรัพย์จะลดลง และแนวโน้มของการวิเคราะห์ เชิงเทคนิค เราจะแบ่งออกเป็น 3 แนวโน้มด้วยกัน แนวโน้มใหญ่ แนวโน้มรอง และแนวโน้มย่อย